หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม น้ำแร่มองเฟรอ รสชาติดีและมีประโยชน์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน
อ่ากลับเข้าสู่รายการนะช่วงสองนี่ก็เป็นช่วงตรวจไข้เปิดสายนะฮะก็โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด หก หก หนึ่ง เก้า หก หก สามถึงสี่นะครับ อ่ะไปตรวจไข้กันครับ
ตรวจไข้ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย น้ำแร่มองเฟรอ รสชาติดีและมีประโยชน์ ร่วมใส่ใจโดย โรงพยาบาล เอส บาย แอนด์ เนิร์ฟ โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด
อ่าเดี๋ยวกลับระหว่างรอสายนี่มีคำถามคำถามจากทาง Facebook มานะอันนี้ก็เป็นคำถามคลาสสิกของคนยุคสมัยนี้เลยนะคุณดวงพรคุณดวงพรนี่เขียนมาถามอย่างนี้อาจารย์มีปัญหาแก้ไม่ตกค่ะซื้อรถยนต์ผ่อนไม่ไหวค้างอยู่สองงวดงวดละ ห้าพันแปดร้อย
อืม
ผ่อนบัตรสองใบในขั้นต่ำอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทสองใบนะ
สี่พัน
สี่พัน บาทอ่าแล้วก็ผ่อนหนี้ธนาคารอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท
โอ้โห
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าไฟแนนซ์อีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
รวมแล้วนี่เท่าไหร่เนี่ยโก้เก้าพัน
โอ้โหเท่าไหร่เข้าไปแล้วนะหมื่นกว่า
หมื่นกว่า ประมาณหมื่นสามหมื่นสามอ่า
หมื่นสองอ่ะหมื่นสามอืม สิ่งที่กลัวคือแบ็คลิสต์ค่ะ อ่าไม่กลัวแบ็คกักแบ็คกลมแบ็คลิสต์
ไม่กลัวแบ็คอ่า
กลัวทำให้คนค้ำเดือดร้อนค่ะ ทั้งหมดเป็นชื่อหนูค่ะแต่แฟนเป็นคนจ่ายค่ะคำถามคือจะแก้ไง อ่าอาจารย์
ก็อันไหนที่ไม่ไหวก็ทิ้งทิ้งบ้าง
ถูกต้อง
ใช่ไหมโก้ลองดูที่อะไรไม่ไหว
คืออย่างนี้นะไอ้คำถามแบบนี้มันก็มีประเด็นที่จริงๆมันต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นคุณมีรายได้อยู่เท่าไหร่ต่อเดือนเราก็ไม่รู้ถ้าคุณมีรายได้เป็นแสนมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะ
เขาบอกนี่แฟนเป็นคนจ่าย
แต่สรุปแต่สรุปนี่ก็คือตอนนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วจ่ายไม่ไหวแล้วนะ
อ่า
ทีนี้ถ้าไม่ไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยวิธีที่ shortcut ได้เร็วที่สุดนะ ขายรถ
อืมเออเนี่ย ขายรถไปก็ห้าพันแปดแล้ว
ถูกต้อง
หายไป
หายไป ห้าพันแปดร้อย แล้วไม่มีภาระต้องจ่ายอีกเดือนละ ห้าพันแปดร้อย หายไปเลย
แล้วผ่อนบัตรขั้นต่ำอีก
นะ
ประมาณสี่พัน
สี่พัน
เลิกไหมขั้นต่ำ
เลิก คือก็ ถ้า เอางี้ก่อนขายรถเนี่ยต้องดูก่อนว่าขายรถไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันไม่มีภาระต้องจ่าย ห้าพันแปดร้อย ในอนาคตแล้ว แต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าผมไม่รู้ผ่อนมากี่งวด
อืม
นะแล้วก็ถ้าขายไปแล้วมันจะคุ้มไอ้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 เงินที่ยังค้างอยู่ไหม
ก็ต้องตัดใจอะได้เงินดาวหรือไม่ได้หรือใครจะมาใช้ต่อแล้วก็ให้ผ่อนก็ว่ากันไป
อืม อืม ก็พยายามตัดไอ้ตัวนี้ไปก่อนส่วนไอ้ผัดสองใบขั้นต่ำประมาณ
เอาครับ
สี่พัน เนี่ยผ่อนให้ตายมันก็คงคงไม่ไม่นี่ไม่หายอ่ะ
ไม่ เพราะฉะนั้นหยุดผ่อน
หยุดผ่อน
แล้วเอา สี่พัน แต่ละเดือนแต่ละเดือนเก็บไว้
เก็บไว้
อืม
แล้วพอถึงเวลาถึงขั้นที่พอแบงค์เขาเรียกมาปณีประนอมยอมความเนี่ยก็ไปเจรจา ขอแฮคง haircut เขาลดนงลดหนี้เขาบ้างแล้วไอ้เงินที่เราเก็บมาเนี่ย
อืม
ห้าพันแปดร้อย บวก สี่พัน เนี่ย ก็เดือนตั้ง เก้าพัน กว่านะ เก้าพันแปดร้อย
อ่า
แล้วแค่ ปีหนึ่งก็ได้เท่าไหร่สองเก้าโอ้โหแสนแล้ว มันก็น่าจะไปปิดบัตรเบิดได้
เพราะฉะนั้นไอ้รถที่ผ่อนไม่ไหวก็ไปมาใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียวเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่
ครับ
นะก็ก็น่าจะเป็นทางหนึ่งส่วนที่คุณกลัวเรื่องแบ็คลิสต์เนี่ยโดนอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว
<laughs> ไม่ต้องกลัว
ก็ประพฤติปฏิบัติให้มันดีขึ้น แล้วก็กรณีว่าคนค้ำจะเดือดร้อนไหมเดือดร้อนถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายอะไรเลยเนี่ยโดนยงโดนยึดเนี่ย
เพราะนั้น รีบตัดไฟแต่ต้นลมอืม
ใช่ ขายรถฮะ
ครับ <laughs> โอเค
อืม โอเคนะอ่ะไปสายคุณ คุณเลยเอ่ย คุณกนิกาครับคุณกนิกาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
เชิญฮะ
อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ หนูชื่อกันนิกานะคะจากจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ฮัลโหลค่ะ จะโทรมาขอคำแนะนำมาค่ะ ก็เป็นแฟนรายการอยู่อะค่ะ
ว่า
แต่ว่า
อ่า
อยากจะขอคำแนะนำอาจารย์นิดนึง คือหนูแต่งงาน
ฮะ
ค่ะกับสามีมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จดทะเบียนสมรสแต่ไม่มีลูก
อืม
นะคะ และปัจจุบันสามีเสียชีวิตไปแล้วได้ประมาณปีกว่าด้วยเส้นเลือดสมองแตกอะค่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนที่สามีอยู่ใช่ไหมคะ ก็เออก็สร้างมาด้วยกันก็คือ เดิมทีมันเป็นที่ดินเปล่าอะค่ะ บนพื้นที่ของแม่สามี แล้วก็ได้ปลูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ต่อเติม
อืม
การขยายพื้นที่ออกเป็นสองคูหาค่ะ แล้วก็มีการทำการค้า
อืม ฮะ
ใช่ไหมคะ ตอนที่สามีอยู่ แล้วก็พอสามีเสียชีวิตก็คือได้เลิกกิจการนะคะ แล้วก็เป็นบ้านพักอาศัย
ฮะ ฮะ
นะคะ แล้วก็จะมีคำถามถามอาจารย์ว่าถ้าถ้าเกิดในส่วนที่ต่อเติมอะค่ะ เราสามารถที่จะเรียกร้องได้ไหมคะ เพราะว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้ว คือคือบ้านที่เป็นบ้านบ้านพักตอนเนี้ย ส่วนที่เป็นด้านหน้าแล้วเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมคะ ทางทางครอบครัวสามีก็คือได้ให้คนเข้ามาเช่าอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้บอกแจ้งล่วงหน้าค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้แบ่งรายได้ให้
อืม
ค่ะ ก็เลย แต่ว่าส่วนที่ข้างในก็คือให้พักอาศัย แต่ว่าหนูก็เลยจะถามว่าส่วนที่เราลงทุนไปเนี่ย สามารถที่จะเรียกร้องในส่วนที่ต่อเติมได้ไหมคะ
เอ่อคุณจดทะเบียนสมรสกับสามีหรือเปล่า
จด
ค่ะจดค่ะ จดค่ะ
ไม่มีลูกด้วยกัน
อืม
ค่ะ แล้วก็ในโฉนดผืนนั้นก็คือมีชื่อทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่มีชื่อสามี
อ๋อชื่อร่วม
อ๋อแต่ไม่มีชื่อสามี
ค่ะ ค่ะ สามีเป็นคนกลางไม่ได้มีชื่อสามีอะค่ะ
แล้วพ่อแม่เขาตายไปนานหรือยัง
ก็พ่อเขาเสียชีวิตแล้วมีแต่แม่ แล้วก็พี่
แล้วเขา
อืม
น้องอยู่อะค่ะ
ได้รับสมบัติอะไรมาเป็นชื่อเขามีมั้งไหม
เป็นชื่อเขาก็คือเขาไม่ได้ไม่ได้ลงชื่อค่ะค่ะ
ไม่ในตัวเขาไม่ได้รับสมบัติอะไรมาที่เป็นชื่อเขาเลย
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนตอนแรกก็เคยถาม
เพราะนั้นคุณก็มีแต่บ้านที่อยู่ในบ้านของชื่อในที่ดินของพี่ของน้องเขา
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณ
เป็นพื้นที่รวมอะค่ะแต่พอเรามาทำการค้าเราก็แยกก็กั้นแล้วขยายพื้นที่ออกมา
เป็นที่รวม
เพื่อจะได้แบ่งสัดส่วนอย่างนี้แต่ว่าข้างบนก็คือยังคงไว้เพื่อให้พี่น้องเดินโทรหากันได้
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจคุณอยากได้เงินส่วนแบ่งจากค่าเช่าใช่ไหม
คือเราเราได้ขอว่าเออตอนว่าว่าส่วนที่มันเป็นรายได้ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงที่หากันมาค่ะ
อืมที่เราไปต่อเติมอ่า
นี่ว่าทางทางเขาก็คือไม่ได้แบ่งรายได้ให้
เยอะ ได้เยอะไหมเขาได้เขาพี่น้องเขาไปค้าขายหรือว่า
ไปไปเช่า
ก็คือให้คนอื่นมาเช่าอะค่ะก็ตกเดือนละหกพันนะคะ
ได้ได้รายได้เยอะไหม ได้รายได้เยอะไหม
ก็ต่อเดือนนะคะเดือนละหกพันเพราะว่าตรงนี้คือเขาไม่ได้แบ่งรายได้ให้แล้วก็เขาก็จัดให้คนอื่นมาเช่าอะค่ะในส่วนที่เป็นพื้นที่ด้านหน้าเพราะมันจะมีประตูกั้นที่อยู่ด้านในเป็นพักอาศัยค่ะ
ครับครับ
อืมก็เคยคุยเขาไหมล่ะว่าขอแบ่งบ้างสักสามพัน
หนูหนูก็เคยบอกค่ะแต่เขาบอกเขาไม่ได้แบ่งให้
อืม
อืม
ค่ะ เพราะว่าก็บอกเอ้ยแย้งแล้วว่าตรงนี้เป็นส่วนที่น้ำพักน้ำแรงที่หากันมา
แล้วคุณคิดว่าอยากจะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปไหม
ค่ะ คือมันมันด้วยความเสียใจแล้วก็น้อยใจเพราะว่าเพราะว่าเราก็อยู่กันก็คือเราคือหนูไม่มีไม่มีภาระไม่มีหนี้สินอะไรมาให้เลย
อืมอืม ครับ
ก็คือทางทางพี่น้องเขาไม่ต้องเดือดร้อนเพราะว่าก็คือทางทางเราสองคนไม่มีภาระอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมกำลังถามคุณตอบคำถามสิครับคุณ
ค่ะค่ะ
กนิกาว่าคุณยังคิดจะอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปไหม
ค่ะ อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่แล้ว
แล้วคุณไม่ได้อยู่ในบ้านหลังของสามีต่อไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะหลังหลังจากที่ตรงตรงนี้ก็คือผ่านไปได้ประมาณสองสามเดือนหนูก็ค่อยค่อยๆเคลียร์เข้าของแล้วก็ก็คือเอากุญแจล็อกเพราะมันจะมีทางออกด้านหลังด้วยค่ะ
แล้วหนู
แล้วนี่ย้ายออกมาแล้วเหรอ
ก็ล็อกกุญแจไว้ ค่ะก็
แล้วบ้านหลังนี้ใครอยู่อ่ะใครอยู่
ค่อยๆเคลียร์ ก็พี่น้องเขาอยู่ค่ะแต่หนูก็มาดูบ้านแล้วก็มาเก็บกวาดบ้านยังคงใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
แต่ว่าคุณไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าหนูก็มาบ้าง
ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
ค่ะก็คือมามาบ้านแม่ค่ะก็คือมาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะแต่ก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่า
ครับ
คือผมกำลังจะบอกมันมีหลายวิธีคือตอนแรกที่ผมถามเนี่ย
มันเป็นความ ไม่ต้อง
ถ้าคุณยังจะอยู่บ้านหลังนี้คุณอาจต้องไม่เอาเงินตรงนี้เข้าใจไหม
อืมส่วนไอ้ส่วนแบ่งค่าเช่าเนี่ยนะอืม
เพราะว่ามันจะ มันจะทะเลาะกัน
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
คุณอยากจะทะเลาะกันก็ทะเลาะ เข้าใจไหมแล้วเกิดเขาไม่ยอมคุณก็รื้อบ้านออกไป
ค่ะ
อืม
บ้านนี้เป็นบ้านใครล่ะ
เป็นบ้านชื่อแม่สามีและชื่อพี่น้องทุกคนนะคะ
ตัวบ้านน่ะเหรอ
ตัวตัวบ้านคือมันเป็น บ้านเป็นชื่อของทุกคนนะคะที่เป็นโฉนดนะคะมันเป็นโฉนดรวม
แล้วบ้านนี่เขาเห็นว่าคุณสร้างหรือ
ไปต่อเติม
ค่ะก็คือเป็นส่วนที่ต่อเติมอะค่ะบนพื้นที่ดิน
อ๋อต่อเติมมาเยอะไหมอ่ะเยอะไหม
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ก็ลงทุนมาเพราะมันเป็นพื้นที่เป็นเพิงเมื่อก่อน
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่ช่วยบอก
แล้วก็กั้นขึ้นมาแล้วก็ขยายพื้นที่ค่ะ
เป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ค่อยเป็นค่อยไป ก็หลายแสนอยู่อะค่ะเยอะเหมือนกันนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอะค่ะห้าหกแสนได้ไหมคะหนูประมาณคร่าวๆ
ครับ ครับ
โอเครื้อออกได้ไหม
เขารื้อ รื้อมันเป็นปูนก็คือต้องจับรื้อหมดเลยอะค่ะ
ก็เหมือนทุบทิ้งอ่ะง่ายๆ
เออใช่ค่ะ
ที่ผมพูดให้คุณฟังเนี่ยจริงๆอ่ะเวลารื้อมันก็รื้อไม่ได้
มันก็เสียหาย
เพราะอะไรเพราะคุณก็อยู่มาสิบเอ็ดปีเท่าว่าเราลงทุนเพื่ออยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณก็ออกไปแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้อง
ถ้ามันขอได้ก็ขอขอไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาคุณทำงานทำการเองอยู่ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็พอมีแรงเพียงพอมีเก็บบางส่วนอยู่บ้างอะค่ะเพราะตั้งแต่ทำงานมาค่ะ
เออเออเพราะฉะนั้น ถ้าเอาได้ก็เอาเอาไม่ได้ก็ถือว่าสิบเอ็ดปีเราก็ต่อเติมซ่อมแซมเพื่ออยู่แล้วนะ เพราะว่ามองดูอาการแล้วคำทำท่าจะไม่ให้
อืม
นะฮะ
ค่ะแล้วมีมีวิธีใดที่จะเรียกร้องในส่วนที่เราได้ต่อเติมมาไปบ้างได้ไหมคะ
ก็คงไม่ได้อะนอกจากคุณลื้อไปซึ่งมันก็ลื้อไม่ได้เพราะว่าตอนคุณก็อยู่มาสิบเอ็ดปีอะ
ค่ะ
นะ
ก็ทำใจ ใช่ไหม
อ๋อ
คุณสิบเอ็ดปีน่าจะเสียค่าเช่าให้เขาด้วยนะโก้
ถ้าในทาง
<laughs> ก็อยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่มีชื่อสามี
อยู่ด้วยกันอารมณ์อร่วยกันคุยกันนะคะ
อ๋อไม่มีชื่อ
เออถ้ามันคุยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยนะเพราะคุย
ก็ไหนๆก็ย้ายออกมาแล้วอ่ะ
อืม
เนาะ
มันได้อย่างเก่งก็เดือนสามพัน
อืม
อ่ามันไม่ทำให้เรารวยขึ้นหรอกนะ
อ๋อค่ะที่ในความเห็นของอาจารย์ก็คือมันก็ไม่ได้
เออ
คือได้เหมือนกันให้คุณรื้อเพิงออกไป
ก็คือไม่ไม่มี
ก็ทะเลาะกันอ่ะ
พอรื้อออกไปจะได้ตะปูน
แล้วก็ทะเลาะกันอีกเสียกันเปล่า
ไม่มันไม่ใช่ทะเลาะได้รื้อปูนไป แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรรื้อปูนไป
ในทางปฏิบัติไม่ได้อะค่ะ
ๆอืมก็ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
อ่า
นะ
ก็คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพราะคุณอยู่มา
เออไม่ได้ไม่ได้
ไม่
สิบเอ็ดปีคุณก็ไม่เสียอะไรเลย
<laughs> นะ นะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคนะ
เพราะเขาอยู่มาสิบเอ็ดปี
ค่ะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเอาเอาไปคุณละออคุณละออฮะ
ไม่ได้เสียค่าเช่า
คุณละอออยู่ไหมฮะ
อยู่จ้าพูดดังๆน้อยหูฟังไม่ค่อยได้รู้เรื่อง
คุณละออ
จ้า
เอาเลย ว่าไปเลยคุณละออ
พูดได้เลยใช่ไหม
ฮะ
พูดเลยเลยไหม
พูดเลย
เออฉันขายที่ดิน
อ่า
เขาวางเงินไว้สองล้านสาม
อ่า
โอ้โห
ทีนี้ ยูยูมาเขาก็ เขาก็ภายในร้อยยี่สิบวันเขาจะให้หมดใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เขาไม่ให้เขาก็มาบอกมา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 ข้อไอ้นั่นก่อน มาข้อเซ็นใบมอบอำนาจเขาบอกเขาจะไปตรวจแนวเขต
อ่า
ฉันก็เซ็นให้เขาไป
อ่า
นี่พอยูมาเขาก็บอกว่า เออ วางเงินอีกสองล้าน ส่วนที่เหลือ เขาจะให้ ให้เปลี่ยนสัญญาไหม
อ่า
ให้ให้ให้เปลี่ยนสัญญาไหม ไปจ่ายหลังปีใหม่
อ่า
ทีนี้ฉันกับฉันก็ไม่ตกลง
อ่า
เออแล้วทีนี้ยูยูมาเขาก็มาบอกว่า ไม่เอาแล้วที่ ข้อเงินคืน
อ๋อ
ฉันก็บอกไม่มีคืนหรอกเพราะว่าฉันเอาค่ายเอาเงินใช้หนี้
เออเออเออ
ฉันก็บอกเขางี้ไหม
ครับ
ไม่มีคืนทีนี้ยูยูมาเขาก็มีหนังสือมา
ฟ้อง
เออเขามาบอกว่า ถ้าตกลงกันได้ ก็ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาล
อืม
ถ้าตกลงกันไม่ได้ ป้าก็คิดดูเถอะ
อืม
ว่าเงิน สองล้านสามเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่
อืมหมายถึงถ้าแพ้ถ้าเราแพ้ก็ต้องจ่ายดอกให้เขาอ่า
ฉันก็บอกว่าเอ้า เออเออทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยเขาบอกเงี้ยนะ
อืม
ทีนี้ฉันบอกว่าเอ้าฉันเอาใช้หนี้ไปหมดแล้วแล้วฉันก็ไปถอนโฉนดมาไว้รอให้เพื่อโอนฉันว่า
คำถามเลย
คำถาม
งี้ไหม
คำถาม
เออ เออแล้วทีนี้ฉันก็บอกว่า
ไม่ยอม
อ่าเอาอย่างนี้ไหมอย่างมันก็
ไม่ยอมจบ
ซื้อที่ฉันไปเลยส่วนที่เหลืออีกห้าล้านอ่ะ ก็ให้ฉันฉันให้ไปขายเอาเองก็ได้ให้ปีนึง
ปีหนึ่ง
เขาบอกไม่เอา
อืมอืมคำถามอ่ะคำถาม
เออ ฮะ
คำถามว่าไงคุณละออ
ฮะ
คำถาม
คำถามหรือฉันจะถามว่าแล้วฉันจะสู้ยังไงกับเขา
อ่าจะสู้ยังไง
อืม
คุณละออ ถ้าดูจาก หลักฐานหรือดูจากที่ฟังจากคุณเล่าอย่างเดียวนะ
จ้า
ผมว่าคุณไม่ผิด
อืม
เพราะว่าคุณก็รับมัดจำมาเมื่อเขาไม่มาโอน
ภายในร้อยยี่สิบวัน
จ้า
วัน
เลยเนี่ยอ่า
คุณก็ริบเงินสองล้านสาม
อ่า
อืม
แต่ว่าไอ้เวลาคนซื้อเนี่ย
อืม
มันหาเรื่อง มันหาเรื่องก็คือว่าในสัญญาอาจจะระบุไว้
ใช่
ถ้า
ใน
เนื้อที่ที่ดิน
อืม
นะไม่ได้เป็นไปตามสัญญาก็อาจจะเลิกสัญญาได้อะไรอย่าง
จ้ะ
อืมเขาถึงไปขอวัดแนวเขต
เงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปดีๆนะ
ไม่เขาเขาเขาขอสอบแนวเขตเขาบอกเงี้ย
คุณคุณละออ
จ้า
คุณละออเป็นชาวนาหรือชาวไร่ชาวสวน
ฉันทำไร่อ้อยตอนที่ฉันขายเขานะอ้อยฉันเต็มไร่หมดตอนนี้เหลือแต่ดิน
แล้ว คุณละออ เอ่อขายราคาเท่าไหร่ทั้งแปลงเนี่ย
ฉันฉันขายไร่ละสองแสนฉันบอกว่า ฉัน
เอาละไม่ต้องตอบคำถามอย่างเดียวพอแล้ว
มัน
รวมแล้วทั้งหมดจะต้องได้เงินเจ็ดล้านกว่า
เจ็ดล้านกว่าใช่
แล้วก็ เหตุที่เขาไม่เอาเนี่ยเขาอ้างเหตุไหมว่าเพราะอะไรเขาไม่เอา
ตอนแรกเขาไม่บอกหรอกมารู้ทีหลังพอมีหนังสือมานะ
ว่า
เขาบอกว่าเขาตั้งโรงงานไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ในสัญญามันไม่ได้ระบุ
อืม
เอางี้
ฉันก็เป็นคนขายที่ตามโฉนดอย่างเดียวอย่างเงี้ย
คุณละออ คุณละออ
จ๋า
มีขายที่ดินขนาดนี้ทำสัญญาขนาดนี้ ใช้ ทนายหรือเปล่า
ที่ฉันห้าเออที่เขียนนะคนคนคนในหน้านะเป็นคนเขียนแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
เอาอย่างนี้เรื่องตอนนี้เนี่ยมันชักจะบานปลายไปใหญ่โตแล้ว
ในหน้า
ผมแนะนำให้คุณละออรีบไปหาทนายด่วนเลย
จ้า ฉันหาเขาแล้ว
หาแล้ว
ฉันไปเออฉันไปศูนย์บำรุงธรรมด้วย
อ่าอ่า
ไม่ใช่ทนาย
แล้วก็ไปทนายอาสาด้วย
ทนายอาสา
เขาก็ดูหนังสือสัญญาเขาบอกว่าอืมป้านะมีสิทธิ์เอออะไรวะมีเปรียบเออป้ามีเปรียบวางเงี้ย
มีเปรียบอ่าได้เปรียบอ่ะอ่าอ่าอ่า
เออ
เอางั้นรีบหาทนายให้ทนายมาทำคดีสู้กับเขา
จ้า
เสียตังค์บ้าง
แล้วสองสองล้านกว่านี้หมดไปแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเออ
หมดแล้วใช้หนี้แล้ว
ใช้หนี้หมดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ต้องเสียตังค์บ้าง
เออใช้นี้หมด
นะ
ฉันเออ
ไปหาทนาย
ฉันก็บอกให้ซื้อที่ไปเอาเงินที่เหลือมาให้ฉันเขาก็ไม่เอา
คือคือตอนนี้คงขายที่ไม่ได้แล้วเขาเขาไม่มีปัญญาซื้อเราแล้วแต่ตอนนี้
ฉันก็ดูเออฉันคิดตั้งแต่ทีแรกที่เข้ามาข้อวางอีกสองล้านแล้วเขาจะเปลี่ยนสัญญานะนะ
พอแล้วบอกแก
ก็หาทนายอ่ะสรุป
ฉันว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินไม่ไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะ
สรุป เออก็ไม่ทันแล้วขายที่ไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้สู้ความเนี่ยน่าจะสู้ได้แนะนำให้ไปหาทนาย
จ้า
ทนายเป็นเรื่องเป็นราวนะไม่ใช่ทนายอาสาแล้วเอาทนายที่มาว่าความให้เราจริงๆเลยนะ
จ้าจ้า
แต่น่าจะ
น่าฉันฉันหาเขาแล้ว
ในความเห็นถ้าฟังจากที่เล่าเนี่ยน่าจะมีเปรียบอ่าถูก
จะดูสัญญาให้ดี
แต่ต้องดูสัญญาดีๆอีกทีหนึ่งนะ
สัญญาสัญญามันก็ฉันอ่านดู
แต่ให้ทนายเขาดูให้ทนายเขาดู
แกไม่ต้องเล่าครับ
นะ
เออจ้าเขาดูแล้ว
พอแล้ว
ไม่ไปหาทนายใหม่ให้เขาให้ทนายมืออาชีพจริงๆเขามาดูอีกทีนะ
ที่ที่เขาเออจ้า
พอแล้ว
นะโอเคนะจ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 ะแหมได้ไปตั้งสองล้านกว่าแล้ว
จ้า
<laughs> อ้าวไปคุณสมศักดิ์ครับจากขอนแก่นครับคุณสมศักดิ์เชิญ
ครับผม ครับ ครับผม
เชิญนะ
คือคืออยากปรึกษาเรื่องนี้ครับคือคือว่าที่บ้านเนี่ยนะทีแรกอะ
ฮะ
ก็สบายดีกันแต่ทีนี้แม่ป่วยมีปัญหา
ครับ
เป็นอัมพฤกษ์
ครับ
แกก็เลยบอกว่าจะให้ลูกมาดูแลถ้าใครดูแลแกจะโอนที่โอนอะไรให้
อืม อืม อืม
พอพี่สาวก็ไปรับปากว่าจะดูแล
ฮะ
จะอยู่กับแกแกก็โอนที่โอนทางโอนบ้านอะไรให้หมด
ฮะ ฮะ
แล้วพี่สาวก็หนีไปทีเนี้ยไม่ดูแลแก
<laughs> เออ
ก็เลยแกก็เลยอยากให้ปรึกษาว่าจะเอาคืนได้ไหมที่ที่โอนให้ลูกที่ว่าจะรับผิดชอบมันจะเอาคืนได้ไหม
ครับ อืมอืม
คุณ
คือว่าเขาผิดสัญญากับกับแกอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเข้าใจ
คุณคุณสมศักดิ์เป็นอะไร
ผมเป็นลูกผมเป็นลูกเขยครับ
แล้วเมียคุณเป็น
เป็นน้อง
เป็นน้องสาวเป็นน้องสาวพี่พี่ที่ว่าจะรับผิดชอบตรงเนี้ย
ที่หนีไป อ่า
แล้วตอนนี้สมบัติแกไม่เหลืออะไรแล้ว
โอนไปให้พี่สาวคนโตหมดแล้ว
ไม่ ครับ
ไม่เหลือเลย
ชื่อบ้านก็เป็นของพี่สาว แม่ยายก็เป็นผู้อาศัยเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วก็ที่นาก็โอนให้
อืม
นาแกมีสองแปลงก็โอนให้ลูกสาว
อืม
กี่ไร่ล่ะกี่ไร่กี่ไร่
แล้วก็ แปลงหนึ่งมันมีแปดไร่
อ๋อ
แปลงหนึ่งสิบสามไร่
โอ้
อืม
ทีนี้แปลงแปดไร่ แกไม่ได้โอน
อืม
อืม
ก็แกก็เอาไปจำนอง
อ่า
อืม
สามแสน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะยึดเขาจะยึดแล้วเนี่ยปีกว่าแล้วไม่ได้ส่ง
อืม อืม
อืม
อืม แต่ทีนี้ไอ้แปลงสิบสามไร่เนี่ย แกก็โอนให้ไปห้าไร่
อืม
อืม
ที่เหลือบอกว่าจะให้ลูกอีกสามคนว่านะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ทีนี้เขาหายไปเลยทีเนี้ยโอ้พอได้ที่ได้ทางเอาที่นาไปจำนองก็หายไปเลยไม่อยู่กับแม่
ก็ได้ไม่เยอะ ได้ไปกี่
ได้ไป
ไร่ตกเท่าไหร่
ได้ไปห้าไร่ไง
ไร่ตกเท่าไหร่
ไร่ที่เขาตีไปสองแสนครับ ตีที่เขาซื้อขายกันข้างบ้านนะครับ
สองแสน
ห้าไร่
แต่ที่
ก็ละ
ล้าน
ล้าน
ที่ถ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
ถ้ากรมที่ดินเขาเขาไม่รู้จะตีเท่าไหร่ถ้าเขาประเมินราคาเท่าไหร่ไม่รู้
เข้าใจเข้าใจอ่ะนอกจากนอกจากที่แล้วสมบัติอย่างอื่นที่ยกให้พี่สาวคนโตไปมีอีกไหม
ไม่มีครับก็มีแต่ที่บ้านกับบ้าน เขาโอนเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่ะคำถาม
แล้วก็ที่นาที่นาห้าไร่แยกออกจากสิบสามไร่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคำถามคือจะเอาคืนได้ไหมถูกไหม
ครับผม
ก็
น่าจะได้เนี่ยจ้ะ
พี่คุณแม่เป็นไงบ้างตอนนี้
คุณแม่เป็นอัมพฤกษ์ครับไปไหนไม่ได้
อายุเท่าไหร่
หกสิบกว่าแล้วครับหกสิบห้าแล้ว
คุณก็ไปขอซื้อคืนจากพี่สาวได้ไหม
ไม่มีปัญญาแล้วครับพวกผมก็อยู่กรุงเทพ
เหรอ
ทำมาหากินเงินเดือนก็ค่าแรงขั้นต่ำ
ก็อย่างนั้นคุณต้องเสียเงินให้แม่ไปฟ้องลูกสาว
อืม เขาเรียกอะไรประพฤติเนรคุณเหรอ
ต้อง ต้อง ต้องทำยังไงครับ
ต้อง
แนะนำหน่อย
ต้องไปจ้างทนายความฟ้อง พี่สาว ที่เนรคุณไม่เลี้ยงดู
เพราะเดี๋ยวนี้พวกผมก็มีแต่แม่ยายก็โทรมามาดูแลหน่อยพี่สาวพวกมึงไม่ดูกูอย่างนู้นอย่างเงี้ย
อันนี้ลูกเขย ทุกข์ของเขย ทุกข์ของเขยอ่า
ครับผมก็เลยเดือดร้อนต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเหมือนกัน
ไอ้นี่มันก็ลำบากมันก็เอาตัวไม่ค่อยรอด
ใช่ ใช่
ตัวเราก็เอาตัวไม่ค่อยรอดเหมือนกันเนี่ย
ต้องมานั่งฟัง ฟังแม่ยายบ่นอีกต่างหาก
ครับ
ใช่ไหม
เออ
ครับ
ก็ปล่อยตามเวรตามกรรมดีมั้ง เพราะเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เนี่ย
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
ฮะ
แต่ แต่ผมเขา มาแบบว่า
แม่ยายบ่นนะว่างั้นเราก็
แม่ยายบ่นเห็นว่าอยากได้คืน
แต่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้ผมฟังดูแล้วมันก็ไม่มีสตุ้งสตังก็เขาอยากจะยกให้พี่สาวก็ให้พี่สาวไป
ครับ นั่นแหละครับ
เรามีสตังบ้างลูกพี่เมียเรามีก็ไปเยี่ยมแกซื้อปลาลงปลาร้าให้แกกินบ้าง
ครับ <laughs> ผมก็ เดี๋ยวนี้ผม เมียก็คือลูกแม่ยายมาเขาก็เป็นห่วงแม่เขา
อ่าอ่า
ก็แล้วคุณเป็นลูกเขยทำไมไม่ช่วยเมีย
แต่พี่พี่สาวเขาก็รับปากดูแลเขาก็ไม่ดูแล
ฮะแล้วคุณทำไมไม่ช่วยเมีย
ช่วยยังไงครับ
ก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วก็บ่นทำไมอ่ะเนี่ยก็มาบ่นอยู่ในรายการเนี่ยจะบ่นหาอะไรเนี่ย
ผมก็ ผมก็หมดปัญญาไม่มีที่พึ่งหาทางออกไม่เจอ
ก็หมดปัญญาเราก็ทิ้งเมียไปอีกคนก็ดีมั้ง ฮะ
ไม่แต่จริงก็ถามว่าฟ้องได้ไหม
คุณยังมาพูดเรื่องฟ้องแต่ตังค์มันยังไม่มีจะกินยังไม่มี
เออ เอาเอา
เราตอบกฎหมายง่ายๆคุณจะไปบ่นทำไมอ่ะ
ผมมันเขาก็โทรมาเรื่อยต้องให้กลับบ้านก็ต้อง
โทรมาก็ให้เมียรับสิ
ค่ารถค่าลาก็เดือดร้อนผมก็
เออ
ก็เลยมาปรึกษาว่า จะจะได้บอกเขาอีกทีหนึ่งว่าทำไม่ได้ไม่ได้แล้วเพราะเป็นแม่ยายทำเองอย่างเงี้ย
คือคุณทำอะไร
อ๋อ
จะได้ไปบอกเขา
ไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้ เมียกับพี่สาวก็จัดการถ้าก็จัดการคือถ้าคุณคุยมาทั้งหมดเนี่ยคุณมีปัญญาก็ทำ แต่ถ้าไม่มีปัญญา ก็ไม่ถ้าเมียมันยังบ่นมากก็เลิกกับเมีย
แม่ยายบน
ก็ไม่กับเมียก็มาบ่นกับผัว
<laughs>
อ๋อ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 
ไง จะเลิกกับเมียได้ไหม
อันนี้แหละผม กุ้มใจผมจะปรึกษา
เอาเอาเอา
ไม่ไม่มีทางออกเลยใช่ไหมครับ
จะไปออกยังไงคุณยังไม่มีสตังค์อ่ะมันจะไปออกยังไง
ถ้าสมมุติว่ามีสตังค์นี่ต้องมีเยอะเท่าไหร่ต้องไปทำยังไงครับ
ก็ไปหาทนายฟ้องเอาสมบัติจากพี่สาวคืน
อ่าบอกว่าประพฤติเนรคุณ
จะฟ้องได้ใช่ไหมครับ
ฟ้องได้
แต่ผมไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร ถ้ามีสตังค์จริงๆเอาตังค์ไปให้แม่ยายใช้จบ
คือไงก็โดนไปแล้ว
คือก็แม่
เออ
ที่ที่ผมคุยอย่างเนี้ยผมไม่อยากได้อะไรแม่ยายอยากได้คืน
เอาแม่ยายอยากได้คืน
อยากได้คืนก็ต้องไปฟ้องให้
เออมันอยู่ที่แม่ยาย
อ่าสรุปสรุปก็คือถ้าอยากได้คืนไปฟ้องได้
แม่ยาย แล้วก็หาสตังค์มาสักสี่สาห้าหมื่น แล้วไปจ้างทนายที่ขอนแก่นนั่นแหละเอ้ยที่ไหนเนี่ย
เออขอนแก่น
ขอนแก่นนั่นแหละ
ขอนแก่น
ถ้าคุณ
ฟ้อง
ครับขอนแก่น
ไม่มีแม่ยายคุณมีก็ให้แม่ยายคุณจ่าย แต่บอกเขาแนะนำว่าฟ้องได้
แก ไม่ ไม่ยายก็ยังเป็นหนี้อยู่ตั้งไม่มี
แม่ยายก็ไม่มี ที่ดินที่โอนให้ลูกแล้วเขาก็ไปจำ
ไม่ฟัง
ไม่มีไม่รู้ทำไงอ่ะเอาแต่ฟ้องได้โดยสรุปโอเคนะ
หมด ครับผมครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้เขา
โอเคโอเคโอเค
เป็น
ฟัง
พอแล้ว
เป็น
พักสักครู่ครับ
เป็นลูกเขยคนเงี้ยก็เวียนหัว
หมอเงินหมอความ